คนเมาเข้าครัว สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาเสนอเมนูส้มตำคนเมาครับผม อันดับแรกเลยก็ สับ มะละกอครับบักหุ่งสับบักหุ่งนี่แหละครับสับแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ ตำบักพริกครับไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย เผ็ดน้อยใส่น้อยเผ็ดหลายใส่หลาย ตำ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  ตำให้แหลกครับ ขั้นตอนต่อไปก็ กระเทียมครับใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตำมุนๆ แล้วแต่มักครับนี่ครับ น้ำปลาร้าครับไผมักยี่ห้อใดก็ตามนั้นล่ะครับ สั่งซื้อมาใส่เอา ผมมักยี่ห้อนี้ครับ เอ็ม ยู เอ็ม ซุปเปอร์มัม เสร็จแล้วก็คนๆๆจักหน่อยใส่น้ำตาลลงไปครับ นี่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วปุ๊บน้ำปลาครับ น้ำปลาอย่าใส่หลายเด้อมันสิเค็ม ต่อไป ตามด้วยบักนาวครับผม ปาดลงไป บีบโอ้ย ส้มแข้วคักเห็นบักนาว สุดยอดครับผม บีบลงไป เอ้ย ต่อไปก็ เขือเทศครับ ใส่ลงไป ใส่หลายได้มันสิส้มนี่ครับขาดบ่ได้เลยครับที่เด็ด ผงชูรสครับใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายขนหัวโล้น <laughs> จักแม่นบ่แม่นดอกว่าเห็นเขาว่า คนคนให้เข้ากันครับ แล้วก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เออคือสิแซ่บอยู่ดอก ใส่บักหุ่งลงไปครับ ใส่บักหุ่งลงไปให้เบิด ใส่ให้เบิดแล้วก็ตำให้เข้ากันครับ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ตำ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  เสร็จแล้วปึ๊บ ซิมเบิ่งอีกรอบเบิ่งแซ่บบ่ โอ้ยคักปานหยัง จักสิว่าแนวใด เสร็จแล้วก็ จัดจาน หน้าตามันก็ สีสิเป็นตาแซ่บตาแซ่บแหน่จักหน่อยเนาะครับนี่เอ้ย น้ำลายแตกครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับขี้เหล้าข้าวคั่วก็จะประมาณนี้ครับ เอ้ย ตั้งโต๊ะครับพร้อมเสิร์ฟส้มตำขี้เหล้าข้าวคั่ว นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ยโบกใหญ่ๆจักหน่อยคุยครับพี่น้องคุย เอ้ยจักสิว่าแนวใดเอ้ย